เอาพี่น้อง เฮามาเที่ยวตลาด พามาตลาดมาหาซื้อของร้านไทยกัน กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อน เอฟซีทุกคนครับผม ผมบ่าวนิ นิชคุณ คนหาอยู่หากินแรงงานไทยในเกาหลีครับผม จะมาหาซื้อของเบิ่งว่าสิมีหยัง ผลไม้ตามฤดูกาลที่เกาหลีครับผม พาเบิ่งตลาด ว่ามันตลาดนัดดอกมัน นู่นน่ะ หมากไม้เยอะแยะเลยนะครับ ไปครับพี่น้อง พืชผักธรรมดา ผักเยอะแยะเลย เอาเลย ทหารทะเลติ ปลาหยังนะ ปลาปลากระเป้า ไข่จะแซ่บเท่านี้ ปลาปลากระเป้าทะเลติ ปู ปู ตลาดไม่ใช่ตลาดนัดก็จะเงียบขนาดนี้ โอ้ ไม่ไงแล้วปอกหอม ถ้าบ่ปอกถึกๆ เด้ หอยนางรม มื้อหนึ่ง ตัวน้อยมันแกะยาก ซื้อหอยแครงนี่ไปลวกกิน ปลา ปลา ปลาทะเล มาดู มาดู อ่ะ มาร้านไทยครับผม โอ้ ทุเรียนเหมือนเดิมครับผม วัว มาร้านเจ๊ อุดหนุนร้านเจ๊อีกแล้ว ทุเรียน ลูกละ 70,000 ปื๊ด มื้อนั้น 51,000 ธรรมดาแหละเนาะ ราคาเขาแกะเอามาติดแป๊บเดียวเนาะ มามื้อแรก มามื้อแรก 50,000 แล้ว วันนี้แกะสติกเกอร์ออก
เอาเนี่ย
<laughs> เออ พอแกะสติกเกอร์ออกแล้วก็ไปเอาลอกสติกเกอร์ใหม่มาใส่ <laughs> ขายดิบขายดีเด้อเจ๊เอ้ย
ขอบคุณครับ
<laughs> แซ่บ
แก้วขมิ้นกับมะม่วง เมื่อกี้นี่
ของดี ของดี
แก้วขมิ้นของเรา แล้วก็มะม่วงช้าง
มาร้านนี้มีของฟรีด้วยนะครับ
ก็แลกแจกแถม
มีของฟรี มีของแจก ร้านเจ๊นนท์ พีเคไทยมาร์ท เบกัน
ยักษ์เขียว
ตลาดที่เกาหลี แมงโก้ แมงโก้ ได้เลยครับ เดี๋ยวหาซื้อของก่อน โอ้ ผักกะเพรากะเพรา ไม่เอากะเพราติ สำรวจราคาก่อน ขิง อันนี้ข่า ข่านี่ 125 บาท 100 กว่าบาท ห้าหัว กระชาย ใช้จักบาท กระชายนี่ประมาณ 200 เงินไทย ใบตอง 300 เด้อพี่น้อง นี่ ใบตอง 300 ครับผม หลายอยู่ดิ ไปจะห่อขนม ข้าวต้ม ขนมหวานก็มี ดูมะละกอสิ มะละกอพี่น้องก็เห็นดูแล้วล่ะเนี่ย ลูกละ 300 ครับ ลูกละ 300 มะละกอลูก 300 ตะไคร้เอาไปปลูกไหมตะไคร้ แช่ไว้เน่าหมดแล้ว ตะไคร้พวกนี้แพงๆ เลย บ้านเฮาสาม อันนี้สามอย่าง 100 กว่าบาท เพราะว่าเป็นชุดละนี่ อันนี้ก็หัวละ 200 กะหล่ำขาวหัวละ 200 อันนี้สามอย่างเหมือนกันครับ แต่ที่เป็นบ้านเฮาอยู่นี่ก็อย่างละ 25 บาทครับผม โอ้โห มะม่วงใหญ่ครับผม ลูกละ 250 บาทครับผม สุดยอดไปเลย ใหญ่เท่าฝ่ามือ ลูกละ 250 บาท มะม่วง กินแล้วไม่ต้องถ่ายครับผม เพราะว่าเสียดายของ ฉันเป็นแตงเกาหลีก็ถืกๆ เนี่ยพี่น้อง นี่ 50 บาท 50 บาท 60 บาท แตง หัวปลีก็มีนะครับ ให้ดูหัวปลีนิดนึง อันนี้ 300 ครับ หัวปลี 300 บาทเอง 11,000 ครับผม 10,000 กับ 250 เหรอพี่น้อง ใบมะกรูดก็150 บาทโอ้ซื้อใบมะกรูดนะ ใบมะกรูด ก็150 บาท กระเจี๊ยบ ก็100 กว่าบาทโอ้กระเจี๊ยบเกือบ200ตัวนี้ นี่ราคาแพงๆครับผม นี่นี่ที่ว่าเจ๊บอกโอ้ปูก็มีฮะ ปูดองโอ้ยนี่ปูทะเลตัวนี้ ปูทะเลนี่แพงครับ ว่าจะมาหาซื้อบักกอกบักกอกต้องสั่งขามไปยืมนะครับผมบักกอก ถึงจะมี โอ้หลาย เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ้ง ได้หยังจากอย่างไปเลย ฮะ ปลาทู
เก้ปลาทูหนึ่งบ่มีบ่ครับ
มีเลยนะ
ปลาทูนึ่ง
มันทับกันอยู่นี่แหละ
ไหน
อันนี้ปลาทูสดด้วยนี่
ก็สนใจหนูนะพาสวยบอก
แต่
นี่ไงหนูนา
แข็งอะนะ
เอ
โลเท่าไหร่ล่ะหนูน่ะ
อผัดเผ็ดเนี่ย
อันนี้45,000ครับผม
ปลาทู
45,000คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ1,000 กว่าบาท
เจ้าบาทนี่
6,500
โอ้1,000 กว่าบาทได้จักตัวเจ้
มีสามตัว
สามตัว1,000 บาทว้าตัวละ300กว่าหนูนะผู้ใดก็
เอาบินมาจากไทย
ลงมาขายเด้อ <laughs> มันบินมาเลยแต่หนูอะ
บินมาจากไทย
<laughs> โอ
มันสิมุด้น้ำมุดดินมาได้บ่
<laughs> นึกว่ามันมุดขามโขงมาเนาะ เออแต่เก่ามันมุดขามโขงมาเด้ป้าหนูนะครับพี่น้อง สามตัว สุดยอด1,000 กว่าบาทครับผมตัวละ700กว่าเนาะ เอา ธรรมดาละมันบินน้ำทะเลมาเนาะ
40,000ผมเนาะ
อยู่ ปลานี่เอาไปหนึ่งแล้วมันแข็งมาไม่อยาก แวะซื้ออาหารทะเลกุ้ง กุ้งก็แพงกันนี่ครับอยู่บ่ว่าอยู่ประเทศใดเนาะ เป็นอาหารทะเลนะมานอน250 บาทกิโลหนึ่ง บ่ฮอดกิโลซ้ำ
เป็นโล่ง
10,000ได้ครึ่งโล250 บาทได้10 กว่าตัว แพงแต่เจ๊ อือ
แช่แข็งต่างหาก
อืม เขาก็เอากุ้งกองอยู่น้ำร้านค้ามาขายน่ะนะนี่ กุ้งกอง แถมดิ ที่นวลแถม เออไป บรรยากาศฝนตกเดินทางกลับบ้านครับผม ก็มีประมาณนี้ บรรยากาศครึ้ม ขออนุญาตกลับบ้านก่อน แวะซื้อเนื้อ ใส่อ่อน นี่นี่ใส่อ่อนไหม ตับ ลิ้น กระเพาะ หัวใจ แซ่บอีหลีซื้อไปจุหลายเที่ยแล้วเบื่อแล้ว30 กีบหาลางเที่ยก็หยาบเดิ คันมันบ่ถูกตัวอ่อนอีหลีอะ แต่ว่าตับนี่ชัวร์เลย ตับนี่สุดยอดความแซ่บเลยล่ะ
ก่อนนี้ที่สดเสร็จตับยนมีติดี
หึ
ก่อนนี้ ต้มหวานจ่วยๆเลย
ใส่ มันแบบนี้ไหม มันมีตับติ่งตับบ่ติ่งนี่ อ๋ออันนี้ขึ้นอีกแล้วตะกี้3,000ขึ้นอีก56ครับผม สันของเกาหลีขึ้นคือขึ้นเลยเด้ครับผมมันบ่ท่าเด้เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจเกาหลีก็บ่ดีกันครับผม ก็สิมีประมาณนี้ครับผม ร้าน นี่ สุดยอดไปเลยครับผม ไปขออนุญาตก่อน บรรยากาศที่เกาหลีก็จะมีประมาณนี้นะครับผมพี่น้องวันนี้อากาศครึ้ม วันนี้เลยไม่ได้ไปถ่ายคลิปสวยๆให้พี่น้องได้ดูครับผม สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับผมรถเขาเราเท่ bye bye สวัสดีครับ รถสวยๆตบท้ายครับผม รถแต่งที่เกาหลี